สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องสุขภาพกับการลดไขมัน
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แน่นอนนะครับว่าในช่วงนี้เนี่ยประชากรโลกเองหรือว่าโดยเฉพาะคนไทยเองเนี่ยหันมาใส่ใจเรื่องของสุขภาพกันมากขึ้นเลย เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเราเนี่ยมีการ work from home กันมาสักพักใหญ่ๆเลยครับทำให้หลายๆคนเนี่ยก็หันมาที่จะฝึกทำอาหารหรือว่าอาจจะมีการเต้นลงโซเชียลต่างๆ โดยที่พอตอนนี้มันเริ่มที่จะปลดการล็อกดาวน์ลงแล้วเริ่มผ่อนปลนแล้วทุกคนก็เริ่มที่จะกลับไปทำงาน พอเริ่มที่จะกลับไปทำงานหรือเริ่มที่จะต้องมาใช้ชีวิตในการออกไปข้างนอกนะครับ เราก็จะมาพบว่าตัวเราเองเนี่ยมีน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น หรือว่าเริ่มอ้วนขึ้นแล้วนั่นเอง ผมเชื่อว่านะครับคนส่วนใหญ่เนี่ยก็รู้ถึงวิธีการในการลดน้ำหนัก หรือว่าลดไขมัน แต่หลายคนครับอาจจะยังเข้าใจไม่ถูกว่าจริง ๆ แล้วสิ่งที่เราควรลดเนี่ยมันไม่ใช่น้ำหนัก แต่มันคือการลดไขมัน หลาย ๆ คนยังสนใจตัวเลขบนตาชั่งก็ทำการพยายามทำยังไงก็ได้ ที่จะให้ตัวเลขบนตาชั่งเนี่ยลดลงไปอย่างที่บอกครับสิ่งที่เราควรลดเนี่ยจริงๆมันคือไขมัน แต่เอาจริงๆนะไขมันเนี่ยมันก็ไม่ได้มีโทษอย่างเดียว มันก็มีประโยชน์ด้วย แต่ว่ามันต้องอยู่ในร่างกายเราเนี่ยในปริมาณที่เหมาะสมปริมาณหนึ่งครับแต่ความลำบากของชีวิตเราเนี่ยมันอยู่ที่อาหารอร่อยๆหรืออาหารที่เราชอบรับประทานหลายๆ ครั้งเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยไขมัน แล้วไขมันเนี่ยมันเกิดจากอะไรได้บ้าง ถ้าเอาง่ายๆนะครับไขมันเนี่ยมันจะเกิดสะสมในร่างกายเราได้จากอาหารเหล่านี้ นั่นก็คือแป้งตัวไขมันเองและก็น้ำตาล อาหารอร่อยๆเหล่านี้แหละครับที่มันจะเข้าไปสะสมในร่างกายเราแล้วทำให้เรามีไขมันสะสมในร่างกายเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่มีความรู้อยู่แล้วนะครับที่จะลดน้ำหนักโดยการที่เอาปริมาณพลังงานที่เข้าสู่ร่างกายเนี่ยน้อยกว่าพลังงานที่ออกจากร่างกายนั่นเอง แต่ในรายละเอียดของการลงมือทำนะครับมันมีมากกว่านั้น คุณเคยเห็นไหมครับคนที่อ้วนๆหรือว่าคนที่อวบๆผ่านไปไม่กี่สัปดาห์หรือผ่านไปเพียงไม่กี่เดือนเขาก็กลับผอมลง น้ำหนักก็ลดลงไปอย่างรวดเร็วเลยทีเดียว บางคนนะครับอาจจะลดลงไปเนี่ยเป็น 10 กิโลในระยะเวลาแค่ไม่นานเท่านั้นเอง เพราะเขาใช้การลดปริมาณพลังงานเข้าสู่ร่างกาย ควบคู่ไปกับอาจจะควบคู่ไปกับการออกกำลังกายเพิ่มเติมก็ได้ แต่ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ คนที่ทำแบบนี้ส่วนมากจะผอมจริง แต่เขาจะดูซูบลง หรือถ้าพูดแบบไม่เกรงใจเนี่ยก็จะดูโทรมๆนิดนึง และถ้าได้ลองตรวจสอบกันจริง ๆ แล้วนะครับ น้ำหนักที่ลดลงไปเนี่ยไม่ใช่แค่ไขมันอย่างเดียว แต่มันคือมวลกล้ามเนื้อด้วยที่หายไป มวลกล้ามเนื้อของคนเราเนี่ยมีความสำคัญมากครับ นอกจากช่วยให้เรามีกำลังช่วยให้เรามีร่างกายที่แข็งแรงแล้ว ตัวมวลกล้ามเนื้อเนี่ยยังมีส่วนช่วยในการเผาผลาญพลังงานหรือเผาผลาญแคลอรี่ในร่างกายเราได้อย่างรวดเร็วด้วย เพราะฉะนั้นคนที่มีมวลกล้ามเนื้อเยอะเนี่ยจะต้องการพลังงานมากกว่าคนที่มีมวลกล้ามเนื้อน้อย ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าถ้าเรามีการลดปริมาณอาหารลง มีการควบคุมอาหารเนี่ยกล้ามเนื้อเราจะไม่หายไปด้วย ง่ายๆเลยครับ คนปกติต้องการโปรตีนเข้าสู่ร่างกายเนี่ย1กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม อย่างเช่น สมมุติว่าเราหนักที่ 70 กิโลกรัม เราต้องการโปรตีนเข้าสู่ร่างกายเนี่ยต่อวันคือ 70 กรัม ในขณะที่อกไก่ 100 กรัมครับให้โปรตีนเราเนี่ย 15-20 กรัมเท่านั้นเองแสดงว่าถ้าเราต้องการโปรตีนต่อวันเนี่ย70 กรัมนั่นหมายความว่าเราต้องกินอกไก่เนี่ยประมาณ 460 กรัมครับหรือเกือบเกือบครึ่งกิโลต่อวันเลยทีเดียวแต่อย่าลืมนะครับว่าเราไม่สามารถทานอกไก่ได้ขนาดนั้นและอกไก่ปริมาณขนาดนั้นไม่ได้แค่โปรตีนอย่างเดียวนะมันยังมีไขมันมีอย่างอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องอีกครับและร่างกายคนเราเนี่ยไม่สามารถรับโปรตีนได้ครั้งละมากๆเราต้องมีการแบ่งการรับโปรตีนลงโปรตีนออกเป็นช่วงๆของวันเพื่อให้ร่างกายดูดซึมแล้วถึงจะรับเข้าไปใหม่ได้แต่ในช่วงที่เราต้องการลดไขมันเนี่ยเราต้องการสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นมาด้วยเพราะฉะนั้นในคนที่ต้องการสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาในช่วงที่ลดไขมันนะครับอย่างน้อยๆเราต้องการโปรตีนเข้าสู่ร่างกายเนี่ยประมาณ 1.5 เท่ายิ่งถ้าคนที่ต้องการสร้างกล้ามเนื้อหรือต้องการเพาะกายเนี่ยต้องการมีกล้ามด้วยเนี่ยอย่างต่ำนะครับก็ควรบวกเพิ่มไปเลยเป็น 2 เท่าของปริมาณที่ต้องการเช่นถ้าหนัก70 กิโลกรัมนั่นแปลว่าเราอยากมีกล้ามเราต้องมีโปรตีนเข้าสู่ร่างกายเนี่ย140 กรัมด้วยกันฟังแบบนี้แล้วคงจะพอนึกออกนะครับว่าจริงๆแล้วถ้าเราต้องการโปรตีนที่เพียงพอต่อวันเนี่ยการรับประทานอาหารเพียงอย่างเดียวเนี่ยไม่เพียงพอแน่นอนเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหรือที่เราเรียกว่าอาหารเสริมเนี่ยมีความจำเป็นอย่างยิ่งเลยและในที่นี้นะครับอาหารเสริมที่ผมอยากจะแนะนำก็คือเวย์โปรตีนนั่นเองโดยเฉพาะนักกีฬาคนที่ออกกำลังกายหนักๆนะครับเวย์โปรตีนเนี่ยมีความจำเป็นมากๆและเวย์โปรตีนที่ควรจะได้รับนะครับต้องเป็น isolate whey ด้วยเพราะว่าจะเป็นโปรตีนที่สกัดออกมาไม่ผสมในส่วนของที่เป็นแป้งเข้าไปนะครับนี่พูดถึงเพียงแค่ในส่วนของโปรตีนเท่านั้นนะครับยังไม่รวมถึงวิตามินและก็แร่ธาตุอื่นๆที่เรายังต้องการอีกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นใน1วันที่เรารับประทานอาหารเนี่ยนอกจากโปรตีนและแร่ธาตุที่เราขาดมันกลับมีสารอาหารบางตัวที่เกินนั่นก็คือแป้งไขมันและน้ำตาลมักจะเกินตลอดเวลาเลยเพราะอาหารที่เราทานมักจะเป็นสิ่งเหล่านี้ครับ เกริ่นมาพอสมควรแล้วทีนี้เรามาลองดูผลลัพธ์นะครับจากการที่เราควบคุมอาหารลดไขมันและทานอาหารเสริมควบคู่อย่างถูกวิธีจากในภาพแรกนี้นะครับจะเห็นว่าเนี่ยคือภาพของตัวผมในวันแรกที่ต้องการลดไขมันลงอีกคุณคิดว่าคนที่ผอมอยู่แล้วเนี่ยจะลดไขมันอีกยากหรือง่ายครับผมบอกได้เลยนะครับว่าไม่ง่ายแต่เรามาค่อยๆดูผลลัพธ์ไปพร้อมๆกันนะครับหลังจากที่ผมใช้อาหารเสริมควบคู่กับการทานอาหารปกติและได้รับคำแนะนำที่เกี่ยวกับโภชนาการในแต่ละวันแล้วนะครับรวมทั้งการออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยเนี่ยทำให้ผลลัพธ์ค่อยๆเป็นในแบบภาพที่ 2 3 4 และ 5 ไล่ไปเรื่อยๆนะครับจนถึงวันที่ 14 ลองคิดดูนะครับถ้าเราเป็นคนที่มีไขมันนั่งในร่างกายเยอะๆแล้วเนี่ยถ้าเราจริงจังแล้วก็ตั้งใจผลลัพธ์จะชัดเจนกว่านี้แน่นอนนะครับเมื่อดูมาถึงตรงนี้นะครับถ้าคุณสนใจที่ต้องการจะได้ผลลัพธ์แบบนี้หรืออยากจะรวดเร็วกว่านี้นะครับคุณสามารถติดต่อเข้ามานะครับหาผมได้ตามช่องทางที่ขึ้นให้ดูนี้ซึ่งเราก็จะมีคอร์สให้ทดลอง7วัน14วันหรือ ต้องการที่จะ full course เลยก็ได้ ถ้าแบบเต็มคอร์สจะใช้เวลาประมาณ 3 เดือนด้วยกัน รวมไปถึงนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ออกกำลังกายหนัก เป็นนักกีฬาอยู่แล้ว มีสุขภาพร่างกาย หรือมีรูปร่างที่ดีอยู่แล้ว แต่ต้องการเสริมในส่วนของสารอาหารให้เพียงพอต่อร่างกายทำให้มีประสิทธิภาพในการออกกำลังกายได้ดีขึ้นนะครับ ก็สามารถที่จะทานอาหารเสริมในส่วนที่เราจัดเตรียมไว้ให้ได้เช่นเดียวกัน โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องทานเต็มคอร์สหรือเต็มตัวเหมือนกับคนที่ต้องการลดไขมัน โดยผลิตภัณฑ์ที่จะแนะนำสำหรับนักกีฬานะครับ จะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวเดียวกับที่นักไตรกีฬาที่ไปแข่งขันระดับนานาชาติใช้กัน รวมไปถึงนักกอล์ฟระดับโลกนะครับ อย่างโปรเม เอลียา จุฑานุกาล ก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเช่นเดียวกันครับ และถ้าหากว่าคุณว่าคลิปนี้มีประโยชน์ สามารถติดต่อมาหาผมได้ตามลิงก์ที่ขึ้นไว้ด้านล่างนี้นะครับ หรือว่าถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์กับคนที่คุณรักนะครับ ส่งคลิปนี้ให้เขาดู และเมื่อเขามีรูปร่างและมีสุขภาพที่ดีนะครับ เขาจะขอบคุณคุณนะครับ ใครเจอเราคนนั้นโชคดี สวัสดีครับ